ก็สวัสดีน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใส่ลิงก์นะสำหรับคนที่ใส่ไม่เป็นนะครับ โอเค เดี๋ยว อันดับแรกนะครับก็ คืออันนี้เป็นแอป Alight Motion พี่นะครับ อันนี้พี่จะทำคลิปสอนโหลด ศูนย์แปดเจ็ด นะแล้วก็วิธีใส่ด้วยเลยนะ อันนี้คือพี่ไม่มีนะครับ เดี๋ยวพี่จะไป เอาคลิปมาก่อนนะก็กดเข้าไปใน YouTube นะครับ ใน YouTube ตรงนี้นะ ชึบ จากนั้นนะครับก็เลื่อนหาคลิปที่เราอยากจะตัดกันเลยนะแต่พี่จะเอาคลิปนี้เนาะ คลิปแบบฝากกดติดตามเนี่ยกดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ มันก็จะเขียนว่าลิงก์อยู่ตรงนี้นะเห็นไหม อ่าแล้วก็กดเข้าไปนะครับ โอเคนะ จากนั้นมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมว่าทำไงต่อ ทีนี้เราให้กดเจ้าตัวดาวน์โหลดข้างบนนี่นะเห็นไหม พี่วงกลมไว้ให้อยู่นะ กดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นนะครับมันขึ้นอย่างนี้นะ ให้กด สามจุดข้างบนนี่เลยนะครับสามจุดข้างบนเนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปหนึ่งทีนี่ ทีนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดนะฮะเห็นไหม ดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลด กดเข้าไปที่ดาวน์โหลด โอเค จากนี้มันก็จะโหลดให้เลยนะ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ปัดหน้าจอลงมานี่ มันก็ได้เขียนเป็นอย่างนี้ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมให้กดค้าง แล้วก็กดเอ่มนี่เลยเนี่ย แชร์นะครับ กดเข้าไปที่แชร์ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเห็นไหม Alight Motion เนี่ย ถ้าของใครไม่มีอ่ะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ก็ ของบางคนมันก็ขึ้นแหละมั้งอืมก็อันนี้ก็ต้องรอดูลุ้นเอาชึบนี่เห็นไหม ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ทีนี้มาดูวิธีใส่กันนะครับ ถ้าจะใส่ยังไงเนาะ โอเคขั้นตอนแรกนะครับ เป็นเพลงนะสำหรับคนที่บอกว่าหาเพลงแบบตรงจังหวะไม่ได้นะครับ ก็คือไปโหลดเอาจากช่องพี่เลยนะเพลงอะ่ะ ไปโหลดเอาจากช่องพี่เลยนะครับ จากนั้นสมมติว่าโหลดเสร็จแล้วนะก็ กดเข้ามาเนี่ย อืมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมันได้เป็นเพลงเก่านะเห็นไหม ก็คือกดบวกใส่เข้าไปเลย เพลงนี้มันก็จะมีเพลงแล้ว ตรงจังหวะด้วยนะ ประมาณนี้วิธีใส่เพลงนะครับ จากนั้นนะกดออกมาแล้วก็กด กดค้าง กดรูปบวกนะรูปบวกตรงนี้ กดรูปบวกเสร็จทำซ้ำนะครับ โอเคจากนั้นก็กดเข้ามาให้ copy เนี่ยแล้วก็ลบลบออกให้หมด ลบออกให้หมดเลยนะวิธีการลบก็กด กดค้างแล้วก็ ลื่นเนี่ยรูดรูดขึ้นเนี่ยเออมันจะได้เร็วๆหน่อย เนี่ยประมาณนี้แล้วก็กดลบไปเลยข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเก็บไว้ฟังก่อนก็ได้เพราะว่าเราจะต้องหาจังหวะตัด โอเคนะแล้วก็เอาคลิปที่จะตัดมานะครับ อย่างเช่นคลิปนี้นะ อันนี้คือวิธีตัดให้น้องเขานะครับโอเค ปรับหน้าจอนะว่าจะเอาขนาดไหนนะ ก็คือกดเข้ามาที่ กดเข้ามาจิ้มมาที่ตัวคลิป แล้วก็ย้ายและแปลงเนี่ยกดเข้ามา แล้วก็กดมาที่ตัวที่สามเนี่ย เห็นปะแล้วก็ขยายเลยทีเนี้ย เอาประมาณไหนก็กะเอาเลยนะครับ โอเคประมาณนี้จากนั้นเราก็เลื่อน เลื่อนหาจังหวะที่น้องเขาตัดนะเดี๋ยวนะ ใส่เอฟเฟกต์ก่อนเลยก็ได้นะเราจะได้ไม่ต้องใส่หลายทีนะกดเข้ามานะครับที่เสียงก่อนปิดเสียงด้วยนะ แล้วก็กดเข้ามาที่เอฟเฟกต์ กดเข้ามาที่ความคมชัด ปรับสักสี่สิบเพื่อภาพคมชัดนะ โอเคเดี๋ยวเลื่อนหาจังหวะตอนที่น้องเขาเต้นเป็นชุดนะเดี๋ยว โอเคมาละหนึ่งท่า ดึงไว้ด้านหน้าเลยนะ อันนี้คนคนบางคนก็ทำไม่เป็นพี่อาจจะทำไว้หน่อยก็ขอโทษด้วยนะคือมันทำจนชินแล้วอ่ะ แล้วก็กดตัดแล้วก็หาท่อนอย่างเงี้ยที่เปลี่ยนชุดแล้วนะ ชึบใช่ไหมประมาณท่อนอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็กดตัดออก ให้มันเหลือประมาณนี้แล้วก็ลบลบตรงตรงนั้นล่างเพลงออกเลยแล้วก็ลบท่อนสุดท้ายตรงนี้ออก แล้วก็ทำการบันทึกท่อนแรกออกเข้ามานะครับบันทึกท่อนแรกเอจากนั้นก็กดบันทึกมาเลยนะครับ แล้วกดปิดแล้วกดวนกลับนะวนกลับตรงนี้ หนึ่ง ให้อันนี้มันเด้งกลับมานะ จากนั้นก็กดลบสองตัวนี้ออกชึบแล้วก็ดึงตัวนี้ไว้ด้านหน้าสุดปึ๊บประมาณนี้ แล้วก็ทำการบันทึกอีกหนึ่งรอบโอเคเวลาบันทึกเสร็จก็กดบันทึกนะครับเผื่อใครอยากกลัวพลาดอย่างเงี้ยมันได้ก็กดวนกลับได้แล้วแล้วก็ให้มันเหลือประมาณนี้ แล้วกดออกได้เลยนะครับจากนั้นก็กดเข้ามาที่ เจ้าตัวแอป ตัว ตัวนี้นะ ทุกคนน่าจะมีแหละเพราะว่ามันเอาไว้ช่วยทำให้ภาพคมคมชัดขึ้นนะครับ แค่กดวนกลับนะจากนั้นนะครับกดเข้ามาที่คำว่าแก้ไขวิดีโอนะ โอเคจากนั้นเราก็เอาคลิปที่เราจะแก้ไขมาก็คือคลิปนี้ คือผมจะทำให้มันชัดขึ้นอะไรเงี้ยเออกดเข้ามาอย่างเงี้ย ทำให้เป็นระดับ สี่ เค นะครับ โอเค กดบันทึกมาเลยจากนั้นนะครับก็กดเข้ามาที่แอป Slow นะนี่ Slow นี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปทำนะเพราะว่ามันมันจะทำไม่ได้นะครับ เราต้องเอามา slow ก่อนนะ โอเค กดเข้ามาที่ slow ชึบ slow ไปประมาณนี้นะ แล้วกด slow เลย โอเคประมาณนี้ จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ Alight Motion ก่อนนะ ไปดูว่ามันประมาณกี่วินะ ประมาณท่อนด้านหลังอะ ประมาณเนี้ยแล้วก็เอามาวัด ชึบ ประมาณ ประมาณนี้นะเดี๋ยวนะขอดึงมาด้านหน้าก่อนได้รู้กี่วิ ประมาณหก หกจุดสิบวินะประมาณนี้โอเคกดลบไปแล้วกดเข้ามาที่คลิปตัวนี้เลย แต่ก็กดมาที่คำว่าตัดนะครับ เพื่อทำการตัดให้มันเหลือประมาณสิบห้านะเอ้ยประมาณหกเออหก เจ็ดก็ได้นะเผื่อไว้โอเคเจ็ดลบ ลบตอนนี้ออกเลย ชึบ โอเคจากนั้นกด เอช ดี ไม่ได้นะโอเคกดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่สามจุดนี้เลยนะสามจุดข้างบน ตรงข้างๆบันทึกแล้วก็เลื่อนไป โอเค มันโอเคนะจากนั้นเราบันทึกเสร็จแล้วนะแล้วก็กดเข้ามาที่ แอปศูนย์แปดเจ็ดมีลิงก์ได้เลยนะกดเข้าไป ทีนี้นะครับ จะมาเป็นวิธีใส่แล้วนะอ่าดูดีๆนะดูดีๆ ก็กดเข้ามาที่ท่อนแรกเลยนะท่อนแรกอย่างนี้ กดเข้ามาที่เจ้าตัวนี้เลยสีและ เติมนี่กดเข้ามาสุดท้ายนะมันจะมีเลื่อนได้นะเอาสุดท้ายสุด แล้วก็กดเข้าไป จากนั้นแล้วก็กดเข้าที่อันนี้คลิปตัวนี้เลยอันแรกที่เราทำไว้ชึบ นี่ แล้วกดกดมาที่ตัวคลิปเหมือนเดิมกดเข้าที่ตัวรูปบวกเนี่ย แผ่นกระดาษรูปบวก จากนั้นนะครับกดเข้าว่าคัดลอก layer ชึบ โอเคดังนั้นทำไงต่อนะครับกดค้างนะกดค้างที่ตัว layer พวกเนี้ย กดค้างไปนะครับแล้วก็มาดูจนถึงท่อนเนี้ยจนนั้นมาถึงท่อนข้างบนไหนปะ อ่าประมาณนี้ลงไป จากนั้นยังไงต่อนะครับกดเข้ามาที่ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็กดเข้ามาที่วางรูปแบบนะกดตรงมุมนะอย่าไปกดตรงกลางนะกดตรงลูกศรนะเพื่อเราจะให้มันขึ้นมาอย่างนี้ จากนั้นก็กดไอ้พวกนี้ออกให้หมดให้เหลือแค่ตรงตรงนี้ตรงเดียวทาสีเนี่ยแล้วกดวางได้เลยชึบ โอเคเรียบร้อยเห็นไหม มันก็จะต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือคลิปพี่จะแยกเป็นสองส่วนนะครับเพราะว่าจะทำแบบคมชัดนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองนะครับทำเหมือนเดิมก็คือตรงนี้ กดเข้ามา กดมาเพิ่มเติมสี เข้ามาตรงนี้แล้วกดเข้ามาคลิปที่เราไปทำ เอช สี่ เค มานะครับ โอเคประมาณนี้ โอเคมันอาจจะขึ้นช้าหน่อยเพราะว่า มันแหลกนะครับ กดเข้ามาที่เจ้าตัวนี้เหมือนเดิมชึบ กดเข้ามาคัดลอก กดเข้ามาคัดลอกนะปุ๊บ จากนั้นนะครับกดกดค้างนี้แล้วก็ลากยาวขึ้นไปเลยจะได้เร็วๆหน่อย ชึบขึ้นไปนี่ประมาณนี้จนถึงท่อนสุดท้ายคือท่อนนี้ จากนั้นเราก็กดเข้ามาที่เจ้าสี่เหลี่ยมนี่เหมือนเดิม กดเข้ามาวางรูปแบบนะ ชึบนี่ปิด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 เหลือแค่ตรงกลางตรงเดียวข้างบนมุมบนนะตัวเดียว แล้วก็วางชึบไหนเห็นไหม มันก็ เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะที่เหลือกดบันทึกได้เลย คลิปจะไม่ต่อกันนะครับก็คือจะไม่บันทึกยาวอ่ะจะบันทึกครึ่งท่อนต่อครึ่งท่อนนะเออมันจะได้แบบภาพมันจะได้ชัดๆหน่อย จากนั้นกดบันทึกได้เลยนะครับ อ่าเมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับก็กดดูได้เลยนะ นั้นนะครับก็กดบันทึกได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะ สำหรับคนที่แบบว่า ใส่ไม่เป็นหรือว่าไม่มีแอปนะครับก็สามารถ ให้พี่รับตัดได้นะครับพี่ก็รับตัดคลิปอยู่นะก็คุณภาพก็ชัดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตามราคาเลยนะแค่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะก็จบกันแล้วนะครับคลิปสอนตัดเนาะสำหรับ